สวัสดีครับ อยู่กับผมร้านอาร์มเกษตรยนต์นะครับ วันนี้มานำเสนอขายผานไถบุกเบิกนะครับ เป็นผาน3ใบ20 นิ้วมี 3 ตัวนะครับ แล้วก็ผาน4ใบ 22 นิ้วนะครับ ใส่รถไถไม่เกิน 50 แรงนะครับสำหรับคันนี้ติดรถอยู่นะครับ ติดรถอยู่ก็ผมขายเหมือนกัน ขายอยู่ที่ 22,000 บาทนะครับ ลูกปืนใหญ่นะครับ ลูกปืนใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ ผาน4ใบ 22 นิ้วนะครับ จากค่าย LCS ริมเชียงเสงนครสวรรค์ครับผม สภาพเก็บสีแล้วลูกปืนแน่นครับ 22,000 บาทครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูชุดนี้ ชุดนี้เป็นผานของ ตาช้างนะครับ เป็นผาน3ใบ 20 นิ้วของตาช้างนะครับ นี่มี 3 ตัวเลยครับ สภาพพอกันหมดเลยทั้ง 3 ตัว ครับ จะมีตัวกลางที่เก็บสี ครับตัวกลางที่เก็บสี สภาพพอกันเลยนะครับ การทรงการสึกลูกปืนอะไรแน่นดีนะครับ เหมือนกันหมดทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ นี่โครงสร้างตัวนี้ นี่ครับ นี่ สภาพสวยครับผมท่านใดที่สนใจก็ สามารถ add ไลน์ผมที่เบอร์ 0638375592 ครับ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมก็ได้อยากดูจุดไหนอะไรยังไงนะครับสำหรับ 3 ตัวนี้นะครับผาน3ใบ 20 นิ้วของตาช้างครับผม นี่ครับ ใบก็โอเคทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ อยู่ใน rate 19 นิ้วนะครับ ประมาณ 19 นิ้ว 19 กว่าๆนี่แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยประมาณ ครับ เป็นของตาช้างทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ นี่ดูห่างๆแบบนี้ <coughs> ตัวกลาง ผมเก็บสีแล้ว ลูกปืนอาจจะระบีให้แล้ว ผมขออยู่ที่ 18,500สำหรับตัวกลางนะครับ 18,500 สองตัวข้างตัวนี้กับตัวนี้ ราคาอยู่ที่นี่อย่างนี้ <laughs> นี่สองตัวข้าง ราคาอยู่ที่ 17,500 บาทนะครับ จะตัวกลางจะแพงกว่า 1,000 นะครับ เพราะว่าผมเช็คลูกปืนอะไรแล้วเรียบร้อย ลูกปืนแน่นนะครับ ขอค่าเช็คสัก 1,000 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ ของตาช้าง นะครับฝากไว้ด้วยครับท่านใดที่สนใจ อุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถมือสองครับ ไม่ว่าจะเป็นผานไถรถไถ นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ร้านอาร์มเกษตรยนต์นะครับ 0638375592 ครับกันจมมีอยู่ 2 คู่นะครับของ 36 แรง นะครับ แล้วก็เป็นกระบะติดท้ายนะครับ แล้วก็รถไถนะครับ เราก็มีจำหน่ายนะครับ ร้านอาร์มเกษตรยนต์ครับ ตั้งอยู่ตำบลชัยนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับ 0638375592 ครับ ร้านตั้งอยู่ติดถนนเส้นใหญ่ครับ เส้นสระบุรีหล่มสัก อยู่ช่วง ตรงนี้เป็นตำบลชัยนารายณ์นะครับ อยู่ติดกับตำบลชัยนารายณ์เลย นะครับ โอเคครับผมสำหรับร้านอาร์มเกษตรยนต์นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับผม